ในเรื่องของตัวครีมฝาเขียวตอนนี้มีประเด็นค่อนข้างหลากหลายเข้ามาครับ ในเรื่องของการเป็นเกล็ดนะฮะเป็นเป็นผลึกนะครับในครีมอย่างไรฮะท่านประธาน
หลังจากที่เราเองได้ได้รับข้อมูลจากจากลูกค้ามานะครับจากคนเป็นเอกจากทีมงานต่างๆมาอย่าตื่นตระหนกไอ้เรื่องการตกผลึกที่เป็นเม็ดทรายเล็กๆเหมือนกับเม็ดน้ำตาลทรายขาวนะเล็กๆเนี่ย
อืม ครับ ครับเป็นผลึกเล็กๆ
มันไม่ใช่เรื่องใหม่ลาชูเล่เป็นสารสกัดได้มาจากธรรมชาติเพียวไม่มีเคมีไม่มีแม้แต่พาราเบนไม่มีสารกันบูดอยู่ในนี้เลยมันคือพออากาศเย็นปุ๊บมันก็จะตกผลึก เนื่องจากเป็นนาโนมันละเอียดมากมันจึงปรับ เกาะตัวกันเป็นก้อน นะเป็นผลึกของวันนี้ถ้าออกมาโดนอากาศภายนอกถูกับผิวหน้าผิวกายเสร็จปุ๊บมันก็จะซึมหายไปลูกค้าเนี่ยยังไม่เคยเจอเหตุการณ์นี้กลัวจะบาดหน้าข่วนหน้าเปล่าท่านไม่ต้องกลัวจากปากผมเลยถ้าเราออกมาใช้เปิดมาใช้ถูๆไปมันก็จะซึมหายเข้าทั้งหมดเลยทั้งผิวหน้า นี่ฮะ
คือต้องต้องบอกว่าเหมือนที่ท่านประธานพูดขยายความนิดนึงว่าสารสกัดของเราเนี่ยมาเป็นแบบสดถูกไหมฮะ
ใช่สด
แล้วเนี่ยพอเวลาเรามาเก็บในห้องเก็บตัวผลิตภัณฑ์หรือว่าตัวสารสกัดเนี่ย
เราจะมีเข้าห้องเย็นอีก
อ่าเราเข้าห้องเย็นแต่ว่าการเข้าห้องเย็นครั้งนั้นเนี่ยกับอุณหภูมิข้างนอกที่มันลดลงเนี่ยมันจึงทำให้เกิดปฏิกิริยาบางอย่างเกิดขึ้นกับสารสกัด
ถูกล็อตนี้คือจะให้ตกผลึกฮะ
อ่า ดังนั้นทุกคนจะได้เข้าใจว่าเอ๊ะจะมีแค่ล็อตนี้เท่านั้นครับที่ผลิตในช่วงที่อากาศแปรปรวน
นะ ใช่
อากาศเย็นลงนะครับอืม
อ่ะมันหนาวอ่ะที่ผ่านมาในเมืองนอกมันหนาวจัดหนาวหนักกว่านี้อีกเป็นเรื่องปกติเลยฮะ
ครับผม อืม ครับ ครับ
ล็อตนี้จะเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลย
ครับผม
นะแล้วผมจะได้พิสูจน์ให้ดูว่าเนี่ยฮะนี่ลูกค้าที่ใช้มานะทีมงานของใครของใครคืนมา
นี่คืนมาที่เขาคืนมาอืม
ดูเลยครับนี่ฮะ ท่านประธานจะใช้เองนิ้วนี่แหละฮะนี่ทาไปเลย
อืม
เนี่ยทางนอกไม่ตายนะมันไม่ตายหรอกนะเนี่ยเป็นเม็ดหายแล้วแต่คืนก็เหมือนเดิมแต่เอาไปเนี่ยไปคืนก็เสียของเปล่า
อืม อ๋อ
แต่เอาไปท่านไปใช้หมดเถอะ ท่านหน้าพังหน้ายับเยิน
อืมอืม เดี๋ยวรับผิดชอบ
รับผิดชอบทุกกรณี
เออจบ
นะเอาอย่างนี้ นะ ดูให้ดีๆนะ
ท่าน
ทาภายนอกที่เป็นเม็ดๆแต่กลัวจะเป็นอันตรายใช่ไหม
อ่า
ถ้าท่านประธาน
เดี๋ยวโชว์โชว์ขึ้นโชว์ขึ้นหน่อยอ่า
เห็นไหม
เห็นไหมเห็นไหมพวกเราเห็นไหมเห็นไหม
เห็นไหม เอ้านี่
ทำอะไรท่าน
กินนี่ดูเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
อืม อืมเนี่ย ดูนะกินเนี่ยค่าตัวเป็นพันล้านเนี่ยดู
นี่ไง นี่ไง
ไม่กลัวตายเหรอ รู้ที่มันไม่มีอันตรายก็กินให้ดูเถอะเนี่ยนี่
มันบาดลิ้นปะเนี่ย
แคปไว้นะวันนี้ถือว่าไฮไลท์ที่สุดเอาชีวิตเข้าแลกเลยไอ้เม็ดตรงเนี้ย
โอ้ย
ให้มันรู้ไปทั่วโลกไม่มีใครไกลกินครีมกล้ากินครีมของตัวเองนี่ไง
อืม
เห็นไหมเอากินแค่นี้พอนี่
คือกำลังจะบอกว่า
ถ้าอันตรายถ้าตายตายไปแล้วท่านประธานตายเองใช้ไม่ตายหรอก
เรากินมานานแล้วด้วยเนาะ
กินมานานแล้ว
อืมอืม
นะฮะนี่
อืม
เอาให้สบายใจทุกคน
ครับผม
ถ้ารู้ว่าอันตรายไม่จะกินหรอกรู้ว่าอันตรายจะกินทำไม
อืม
มีวิธีอื่นแก้กันเยอะแยะจริงไหม
แสดงว่าท่านวันนี้ถ้าสมมุติว่าเราไปคุยกับลูกค้าแล้วปรากฏลูกค้ายังไม่แบบยังไม่เข้าใจไม่นู่นนี่นั่นก็ไม่เป็นไรก็คือ
ไม่เป็นไร
เออ
รับประกันความพึงพอใจอยู่แล้ว
อืม